คนแรกของเมืองวาปีปทุม โอ้โหลิงซัดเข้าตรงตาข่าย
เอาดีนะแชมป์นะ แชมป์เย
โลก้นี้ครับ ซัดด้วยเท้าซ้ายเข้าข้างประตูไปครับครับ จากเมืองวาปีปทุมคนที่สองครับ
โอ้ย
เรียบร้อยเลยครับลูกนี้ โอ้โหยากที่ ลูกชายน้องกงวิทยาด้วยครับคนนี้เบอร์หก โอ้โหลูกนี้ โดนเซฟครับแต่ว่าบอลมันแรงครับตรงตาข่ายเข้าไปแล้ว เหลือสิบครับ น้องบัตเตอร์
ได้นะแชมป์นะ
เรียบร้อยครับคนที่สามครับขึ้นนำแล้วครับสามสอง โอ้โห ลูกนี้โนพรอมแพลม ลูกนี้เข้าเลยครับโอ้โหไรนะครับไรเข้าทางขาเข้าด้าน
โอ้ย
เก้า ลูกนี้ครับ
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร
ไม่เข้ากรอบครับลูกนี้ออกไปครับพลาดประตูครับ ไม่เข้าครับลูกนี้
เย้
สี่ต่อสี่ครับ
เย
เข้าไปแล้วครับ
้
มาดูคนที่หกครับ เรียบร้อยครับโอ้โหเซฟติดมือแต่ว่ามันยังไม่พ้น
ยิงเข้าเพื่อเสมอ ไม่เข้าแพ้ ลูกจะลูก เย
เรียบ้ร้อยครับเสมอกันนะครับคนที่เจ็ดครับ
ได้หน่อย
โอ้โหตาข่ายแทบขาดครับ
อืม ยิงเข้าเพื่อเสมอให้เข้านะลูกนะ
เรียบร้อยครับเสมอกันนะตอนนี้เอาละคนที่แปดครับ
สุดยอด
ลูกนี้ไม่มีปัญหาครับเข้ามาแล้วเอาละครับคนที่
โฟกัสเอ้ยลูกโฟกัสเอ้ย โฟกัสเย
โอ้โห นิ่งๆครับโอ้โห
้ โฟกัส
คนที่เก้าครับทีนี้คนที่เก้า คนที่เก้าของเมืองวาปีปทุม
เย้
ลูกนี้ ออกครับชนะ
ถ้าเข้านาเชือกชนะ
ไม่เข้าเสมอ
ถ้าเข้านาเชือกชนะ ได้นะลูกนะ
และแล้วผู้ชนะคือ จากอำเภอนาเชือกครับ